ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารแบบ ketogenic หรือคีโตกับ carnivore นะครับ ว่ามันต่างกันยังไง มีดีมีเสียยังไงบ้าง แล้วเหมาะกับใคร
ค่ะ
คือข้อมูลที่เราได้มานี่เป็นการเปลี่ยนจากคีโตไป carnivore เลย เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพบางอย่าง
ใช่ค่ะ คือหลายคนอาจจะมองว่า carnivore นี่เป็นเหมือนขั้นกว่าของคีโตนะคะ แต่จริง ๆ แล้ว รายละเอียดมันต่างกันนะ แล้วก็ความตั้งใจในการเลือกทานก็อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว
อืม
เดี๋ยวคุยกันวันนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องสารออกซาเลตหรือออกซาเลตนี่แหละค่ะ
ครับ น่าสนใจเลย งั้นเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นตามข้อมูลเลยนะครับ ก็คือเริ่มด้วยคีโตก่อนเลยเพื่อลดน้ำหนัก
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ผลนะ น้ำหนักลดดี แต่ว่าวิธีการทำอาจจะไม่ได้เคร่งครัดเป๊ะๆ100%
อ๋อ ค่ะ
แบบว่ายังมีทานสลัดที่อาจจะมีฟักทองแครอทหรือธัญพืชปนๆบ้าง หรือแม้แต่เนื้อสัตว์ที่หมักน้ำตาลนิดหน่อยอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ร่างกายหลุดจากภาวะคีโตซิสไปบ้าง โดยไม่รู้ตัวนะครับ
ใช่ค่ะ หลุดได้ง่าย ๆ เลย
แต่ก็ยังเห็นผลเรื่องลดน้ำหนักอยู่ อาจจะเพราะว่าทำ fasting ค่อนข้างนานด้วย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีหรือความยืดหยุ่นของคีโตที่ทำให้หลายคนชอบนะคะ คือมันมีตัวเลือกเยอะกว่า ทั้งกาแฟ ชา หรือแม้แต่ขนมคีโตต่างๆ
ใช่ครับ มีของอร่อยๆเยอะเลย
แต่ก็นั่นแหละค่ะ เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน เพราะต้องคอยระวังพวกส่วนผสมแฝงต่างๆ อย่างแป้งทางเลือกที่เราคิดว่าโอเค เช่น แป้งอัลมอนด์ หรือแม้แต่แป้งจากกะหล่ำดอก
ครับ
พอเอามาบดละเอียดมากๆ เนี่ย ไฟเบอร์มันก็น้อยลงไปเยอะ หรือบางทีอาหารที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพมากๆ อย่างดาร์กช็อกโกแลต ผักโขม พวกนี้ก็ดันมีสารออกซาเลตสูง
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้มันอาจจะไปรบกวนการดูดซึมสารอาหารอื่น ๆ หรือบางทีก็ไปก่อปัญหาที่เราอาจจะไม่เคยนึกเชื่อมโยงไปถึงมันเลยก็ได้
พอพูดถึงออกซาเลตแล้วเหมือนจะเป็นตัวร้ายซ่อนเงื่อนเลยนะครับเนี่ย
ต้องเลยค่ะ คือออกซาเลตเนี่ยมันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเองของพืชนะคะ
อ๋อครับ
แล้วร่างกายคนเราเนี่ยก็มีความสามารถในการกำจัดมันออกไปได้จำกัด ทีนี้พอเราทานผักผลไม้ที่มีออกซาเลตสูงๆ เป็นประจำทุกวันแบบวิถีชีวิตปัจจุบันนะคะ
ครับ กินผักเยอะๆ ดีต่อสุขภาพอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดการสะสมขึ้นมาในร่างกาย พอถึงจุดหนึ่งที่เราเปลี่ยนมากิน carnivore แบบ hardcore เลย คือตัดพืชผักออกไปเกือบหมด
ครับ
ร่างกายมันเหมือนได้รับสัญญาณแบบว่า เอ๊ะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว พืชหายากแล้วนะ อะไรประมาณนี้
อือหือ
มันก็เลยเริ่มกระบวนการขับเอาออกซาเลตที่เคยสะสมสะสมไว้ออกมาค่ะ อันเนี้ยแหละที่เรียกว่า oxalate dumping
โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นการดีท็อกซ์ครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วอาการที่เจอในแหล่งข้อมูลนี่เขาว่าเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่ารุนแรงกว่าผื่นคีโตธรรมดา
ใช่เลยค่ะ อาการมันค่อนข้างหลากหลายมาก ตั้งแต่ปวดเมื่อยตามตัวปวดกล้ามเนื้อ หรือบางทีก็มีผลกับดวงตา
โห
แต่ที่แบบว่าพีคมากๆเลยนะคะ คือมีรายงานว่าเจอเหมือนเป็นผลึกใสๆคล้ายๆคริสตัลนะคะ หลุดออกมาตามผิวหนัง
เฮ้ย จริงเหรอครับ
จริงค่ะ อย่างในข้อมูลที่เราได้มานี่คือเจอออกมาจากเปลือกตาแล้วก็ตรงง่ามนิ้วมือเลย
โห
ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ รุนแรงกว่าอาการผื่นคีโตที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอหรือคุ้นเคยกันพอสมควรเลยค่ะ
ฟังดูหนักหน่วงจริง ๆ ครับ แล้วอะไรเป็นเหตุผลหลักหรือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนในแหล่งข้อมูล ตัดสินใจเปลี่ยนไปเป็นคาร์นิวอร์แบบเต็มตัวล่ะครับ ทั้งๆที่คีโตก็ช่วยลดน้ำหนักได้แล้ว
เหตุผลสำคัญมาก ๆ จากในข้อมูลเลยนะคะ ก็คือมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังบางอย่าง ที่แก้ไม่หายด้วยคีโตนนะคะ
อ๋อ
อย่างในเคสนี้คือเป็นโรคสะเก็ดเงินที่เป็นมานานเป็น 10 ปีเลยนะคะ
ครับ
แต่พอเปลี่ยนมาทานคาร์นิวอร์แบบเข้มงวดจริง ๆ จัง ๆ อาการมันกลับหายไปเลย หายไปแบบชัดเจนมาก
เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนการทำ elimination diet แบบสุดขั้วไปเลย คือตัดตัดตัดตัวแปรที่อาจจะก่อปัญหาออกไปให้หมด
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งมันก็นำไปสู่การค้นพบที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วย คือเขาเจอว่าจริง ๆ แล้วตัวเองแพ้อะโวคาโด
อือหือ
ซึ่งเป็นของที่ทานเยอะมากตอนทำคีโต เพราะคิดว่าดี มีไขมันดี
ใช่ค่ะ เป็นอาหารหลักของชาวคีโตเลย
แล้วพอตัดออกไปเนี่ย อาการปวดหลังร้าวลงขาที่เคยเป็นหนัก ๆ มานาน ก็หายไปด้วย แสดงว่าแม้แต่อาหารที่เราปักใจเชื่อว่าดีต่อสุขภาพในคีโต ก็อาจจะเป็นตัวปัญหาสำหรับบางคนได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะโวคาโดนี่ก็ดันมีออกซาเลตสูงด้วยนะคะ
อ้าว จริงด้วย
ค่ะ มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าการตัดตัวแปรออกแบบสุดๆ เนี่ย มันช่วยให้เราเจอสาเหตุที่ซ่อนอยู่จริง ๆ ได้ นอกจากเรื่องสะเก็ดเงินกับอาการปวดหลังแล้วนะคะ ในข้อมูลยังบอกอีกว่าการทานคาร์นิวอร์ยังช่วยเรื่องอื่นๆ อีกเยอะเลย
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องความดันโลหิตดีขึ้น ชีพจรเต้นช้าลง มวลกล้ามเนื้อเพิ่ม ไขมันในร่างกายลดลง ผิวพรรณก็ดูดีขึ้น มีผมขึ้นใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ลดอาการอักเสบทั่วๆไปในร่างกาย แล้วก็เรื่องการนอนหลับนี่คือดีขึ้นมากเลยค่ะ
โห ฟังดูประโยชน์รอบด้านเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคนฟังแล้วสนใจอยากจะลองดูบ้างเนี่ยครับ ในแหล่งข้อมูลมีคำแนะนำเรื่องการเริ่มต้นยังไงบ้างครับ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ แนวทางจากในข้อมูลนะคะ เขาแนะนำให้เริ่มแบบง่ายที่สุด เรียบง่ายที่สุดเลยค่ะ
ครับ
คือทานแค่เนื้อสัตว์หลักๆ อาจจะเป็นเนื้อวัว เนื้อแกะ แล้วก็เกลือกับน้ำเปล่า แค่นี้เลยค่ะ ในช่วงแรก ๆ สักประมาณ 2 สัปดาห์
โห เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวจริง ๆ ก่อน จากนั้นค่อยๆ ลองเพิ่มอาหารอื่น ๆ ทีละอย่าง ช้าๆนะคะ เช่น อาจจะลองเพิ่มไข่ อาจจะเริ่มจากไข่แดงก่อนก็ได้ แล้วค่อยไข่ขาว
อือฮึ
หรือลองเพิ่มเนย หรือเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ แล้วก็คอยสังเกตอาการตัวเองอย่างละเอียดเลยค่ะว่า มีผลกระทบอะไรไหม แพ้หรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ควรทำอาหารทานเอง เพื่อที่เราจะได้ควบคุมส่วนผสมได้ทั้งหมด แล้วก็ควรจะเลี่ยงพวกของหมักดองต่างๆ ไปก่อนในช่วงเริ่มต้นค่ะ
ครับผม แล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมครับที่น่าจะต้องรู้ไว้
มีประเด็นเรื่องน้ำหนักค่ะ อันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง โดยเฉพาะคนที่อาจจะเคยทานแบบ low fat หรือไขมันต่ำมากๆ มาเป็นเวลานาน
ครับผม
พอเปลี่ยนปุ๊บมาทานไขมันสูงจากสัตว์เต็มที่ในแบบ carnivore เนี่ย น้ำหนักตัวอาจจะขึ้นได้นะคะในช่วงแรก
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าร่างกายกำลังปรับตัว แล้วก็เหมือนกับสะสมไขมันที่จำเป็นที่เคยขาดหายไปกลับคืนมา ต้องเข้าใจว่าเป้าหมายหลักของ carnivore ในบริบทแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่การลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน แต่เป็นการมองไปที่การแก้ปัญหาสุขภาพในระยะยาวมากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าจะทานแบบไหน คือการฟังเสียงร่างกายตัวเองเป็นหลักค่ะ
ครับผม ก็สรุปได้ว่าคีโตเนี่ยอาจจะมีความยืดหยุ่น มีตัวเลือกหลากหลายกว่า แต่ก็อาจจะมีกับดักซ่อนอยู่ จากส่วนผสมหรือสารบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไป
ใช่ค่ะ
ส่วน carnivore นี่คือเข้มงวดกว่ามาก ๆ เหมือนเป็นการทดลองส่วนตัวเลย เพื่อตัดปัจจัยรบกวนต่างๆ ออกไปให้หมด แล้วก็ช่วยหาสาเหตุของปัญหาสุขภาพที่มันซับซ้อนได้
ค่ะ
แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายอย่างเช่นเรื่อง oxalate dumping ที่ว่านี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ คือประสบการณ์จากแหล่งข้อมูลนี้ มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่าไอ้แนวคิดที่เราถูกสอนกันมาตลอดว่า การกินหลากหลายคือสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนเสมอไปก็ได้นะคะ บางทีการกลับไปสู่วิธีการกินที่มันเรียบง่ายขึ้นมากๆ เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนสำหรับบางคนก็ได้
น่าคิดครับ
การทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ว่าเราใส่อะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ย อาจจะสำคัญยิ่งกว่าแค่การนับจำนวนชนิดของอาหารที่เราทานเข้าไปก็ได้นะคะ